Open Netflix.
Open YouTube.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมพีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีวีรุ่นใหม่ของ Hisense นะครับในปี 2022 นี้นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น A6500H นะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็น Googletv ในปีนี้ทาง Hisense เขาเนี่ยใส่เทคโนโลยีมาให้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Hisense เขาให้เทคโนโลยีแล้วก็ดีไซน์ของตัว A6500H เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยเรามาดูการดีไซน์ของตัว A6500H ตัวนี้กันก่อนนะครับ จะเห็นว่าขอบการดีไซน์เนี่ยขอบจะแตกต่างกับรุ่นของปีที่แล้วนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยหรือว่าตัว panel เนี่ยมันจะโดดขึ้นมา มันจะดูมีเป็นเหมือน dynamic นะครับ ดูเป็นเหมือนมีมิติขึ้นมานะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ขาตั้งตัวเนี้ยก็จะเป็นยังคงความเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ขาตั้งเป็นรูปทรงแนวกิ่งไม้นะครับ แล้วก็ครับแผงหลังของทางตัว Hisense เนี่ยเขาก็ยังคงความเป็นโลหะมาให้นะครับ ข้อดีของโลหะอย่างที่ผมเคยพูดไป มันจะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับทำให้ทีวีของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น เรื่องของสายเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยทาง Hisense เขาให้ช่องเชื่อมต่อที่เป็นสายอากาศมาด้วย 1 ช่องนะครับ ช่องที่เป็น HDMI เนี่ยให้มาถึง 3 ช่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่เสียบสำหรับ USB มา 2 ช่องนะครับ จะมีตา Hisense เนี่ยอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลย สังเกตอะไรไหมครับ มีด้านข้างด้วย ด้านข้างคืออะไร ด้านข้างเราเรียกมันว่าเป็น Far Field Voice นะครับ ก็คือเราสามารถสั่งการทีวีเนี่ยในระยะไกลได้โดยที่เราไม่ต้องถือรีโมทเลย ยังไงเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าเราสั่งการยังไงนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราจะมีตัวของ Far Field Voice มาให้ด้วยนะครับ วิธีการปุ่มเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับเขาจะขึ้นเป็นสีเหลืองมาอย่างนี้ วิธีการคือเปิดปุ่มเปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็คือตบไปด้านซ้ายมือนะครับ ให้ไฟมันขึ้นสีขาวนะครับ ทีนี้ผมจะสั่งการทีวีโดยที่ผมจะไม่แตะรีโมทเลยนะครับ ดูนะครับ Hey Google เปิดเพลงรูรา เห็นไหมครับ ทีวีของเราเนี่ยก็จะทำการเปิดเพลงหรูหราให้โดยอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องมานั่งหยิบรีโมทแล้วก็กด Google Assistant แล้วก็พูดแล้ว ทีนี้เราแค่ ตั้งมันไว้เฉยแล้วเราก็พูดกับทีวีได้เลย โดยใช้ keyword Hey Google แค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องของภาพนะครับสำหรับตัว A6500H ตัวนี้นะครับ ก็จะมีจุดเด่นๆอยู่ประมาณ 4-5 ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ความคมชัดของทีวีตัวเนี้ยระดับ 4K แน่นอนนะครับ อย่างที่ 2 นะครับ A6500H ตัวเนี้ยเขาใส่ตัว UHD AI Upscale มาให้ด้วยนะครับ ถามว่า UHD AI Upscale คืออะไร เขาจะเข้ามาช่วยขยายคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่เราดูเนี่ยที่มันมีความคมชัดอยู่ในระดับแค่ Full HD เนี่ยให้มันมีความคมชัดถึงระดับ 4K เลยนะครับ ก็คือใกล้เคียงกับ 4K มากที่สุดนะครับ อีกทั้งตัวเนี้ยเขายังให้ตัวของ Pixel Tuner มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว Pixel Tuner ตัวเนี้ยเขาจะทำงานคู่กับตัวของ Ultra Dimming ซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยมันมีความคมชัดนะครับ แล้วก็มีการควบคุมแสงอะไรต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าภาพเนี่ยจุดไหนที่มันดำนะ มันดำสนิทเลย จุดไหนที่มันสว่างเนี่ยมันก็สว่างทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้คอนเทนต์ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยผมเปิดตัวของ Pacific Rim เนาะ ตัวคอนเทนต์เนี่ยเขารองรับระบบที่เป็น HDR ระบบที่เป็น Dolby Vision ด้วยนะครับ ซึ่งทีวีของเราก็รองรับระบบที่เป็น Dolby Vision เหมือนกันทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันมีความคมชัดมีความสวยงามเสมือนจริงมากที่สุดนะครับ มาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ของทาง Hisense กันนะครับ ก็คือตัวของ Pixel Tuner นะครับ ตัว Pixel Tuner ตัวเนี้ยเขาจะเข้ามาช่วยใน 2 เรื่องหลักๆ ด้วยกัน คือ 1 เข้ามาช่วยในเรื่องของภาพนะครับ 2 เข้ามาช่วยในเรื่องของสี ในเรื่องของภาพเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเพิ่มจำนวนพิกเซลนะครับทำให้ภาพเนี่ยมันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ 2 ในเรื่องของสีเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยไล่สีของคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าหนังต่างๆเนี่ยทำให้สีเนี่ยมันมีความ smooth มากยิ่งขึ้น เสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างที่เห็นกันนะครับ ผมจะโชว์ตัวเทคโนโลยีของทาง Hisense นะครับในเรื่องของการแสดงผลของภาพเนี่ยให้ทุกท่านได้เห็นเพิ่มเติมนะครับ อ่ะดูคอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์เนี้ยมีความคมชัดอยู่ในระดับที่เป็น Full HD ธรรมดานะครับ แต่ตัวเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นตัวของ Pixel Tuner นะครับหรือว่าตัวของ UHD AI Upscale นะครับเขาจะเข้ามาช่วยทำให้ภาพเนี่ยมันมีความคมชัดแต่ใกล้เคียงกับ 4K มากที่สุดอย่างที่เห็นเลยนะครับ ภาพก็จะออกมามีความสวยงามใกล้เคียงกับ 4K เลย ทั้งที่ตัวคอนเทนต์ที่ถูกส่งมาเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เป็น Full HD ธรรมดาเอง โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการเล่นเกมของตัว A6500H ตัวนี้กันบ้างนะครับว่ามันจะ smooth ขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันจะลื่นไหลขนาดไหน เกมที่ผมเอามาเล่นนะครับ ก็คือเป็นเกม Spider-Man นะครับ ตามเทรนเลยเนาะ ตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยมาเวลกำลังมา โอเค จะเห็นว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ย ตัว A65 เนี่ยเขามีตัว game mode มาให้นะครับ จะค่อนข้างเคลื่อนไหว smooth เนี่ยดูผมกดปุ่มอยู่เนี่ยพอดีกันเลย เป๊ะๆนะครับ ตัวค่า Input lag เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ เนี่ยแล้วภาพที่ออกมาจะค่อนข้างดูสวยงามเลยนะครับ
Just need some venom, and we'll have power.
ครับผมสิ่งที่หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับก็คือตัว A6500H เนี่ยมันต่างกับตัว A6500G ที่เป็นรุ่นก่อนยังไงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยมันแบ่งเป็น 2 เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับ 1 ในเรื่องของดีไซน์เนาะจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยของตัว A6500H เนี่ยตัว panel หรือว่าตัวจอเนี่ยเขาจะดีดออกมาเลยนะครับแทบจะไม่มีขอบเลยต่างกับตัว A6500G ที่มันยังมีขอบอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็น panel ที่เหมือนเป็น dynamic อะออกมาเลยเป็นมิติของภาพนะครับอย่างที่2นะครับในเรื่องของการดีไซน์ก็คือเป็นในเรื่องของแผงหลังนะครับแผงหลังเขาจะมีการดีไซน์ที่เป็นลายตารางหมากรุกนะครับซึ่งจะทำให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายในเรื่องของการดีไซน์นะครับก็เป็นในเรื่องของด้านล่างเนาะก็คือเป็นในส่วนที่เป็น Google Assistant นะครับหรือว่า Far Field Voice นั่นเองนะครับที่เราสามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องแตะรีโมทเลยต่อมาในเรื่องของภาพนะครับทาง Hisense เนี่ยในปีนี้อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเราใส่เทคโนโลยีตัวของ Pixel Tuner เข้าไปให้ด้วยนะครับทำให้ ภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การควบคุมแสงต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างตัว A6500H กับตัว A6500G เลยนะครับที่ทำให้ตัวนี้มันดูพรีเมียมแล้วก็ภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูดีมากยิ่งกว่าส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของ System หรือว่าระบบแล้วนะครับของตัว A6500H เนี่ยจะเป็นระบบเนี่ยจะเป็น Googletv นะครับแต่ตัว A6500G เนี่ยระบบจะเป็น Android TV อยู่นะครับถามว่ามีความแตกต่างกันไหมอาจจะแตกต่างในเรื่องของแพลตฟอร์ม ด้านแรกนะครับที่เราใช้งานเฉยๆแต่มันไม่แตกต่างกันมากสามารถใช้งานกันได้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับตัว A6500H นะครับที่ทำให้มันดูโดดเด่นนะครับกว่าตัว A6500G นะครับจะมีในส่วนที่เป็นการดีไซน์ต่างๆเนาะที่ทำให้ มันค่อนข้างดูทันสมัยมากยิ่งกว่านะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการแสดงผลของภาพที่ให้ตัว Pixel Tuner เข้ามานะครับทำให้ภาพเนี่ยมันดูมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งยังรองรับตัวของ Dolby Vision เข้ามาอีก ยังมีตัวของ UHD AI Upscale เข้ามาทำให้ภาพเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับ 4K มากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของเสียงเนี่ยก็ยังรองรับ Dolby Atmos แล้วก็ DTS Virtual X อีกเห็นไหมครับว่าตัวระบบเนี่ยก็ยังเป็นตัวของ Google TV อีกนะครับซึ่งค่อนข้างทันสมัยตอบโจทย์กับผู้ใช้งานเป็นอย่างยิ่งสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่ต้องลังเลแล้วครับ เข้าไปซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัว A6500S นะครับเพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น หลังจากดูเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Hisense ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ